เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุก ต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะ <coughs> นะครับก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับวันนี้ก็ผมจะได้นำเอาเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้มาให้ท่านได้รับชมนะ หลักๆในการเข้ามาทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ต้องการที่จะนำเอาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ เช่นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะ แล้วก็หลวงพ่ออื่นๆนะครับก็มี เข้ามาบ้างนะครับนะแต่ก็ส่วนใหญ่หลักๆเลยผมก็จะ นำเอามีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองโพวัดหนองศรีนวลนะครับนะ ก็ มาให้ท่านได้รับชมนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็เนื่องจากว่าผมเองนั้น พูดถึง มีดหมอนะครับผมก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมซะส่วนใหญ่นะก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ต้องเรียกว่าเป็นสายตรงนะครับนะหลวงพ่อเดิมนะเป็นสายตรง เครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับโดยเฉพาะมีดหมอนะ หากท่านไหนกำลังมองหานะครับหรือว่าต้องการที่จะ มีไว้นะครับนะเพื่อที่จะ บูชานะครับนะ อยากได้ ไว้นะครับนะ เป็น ก็เรียกว่าติดบ้านนะครับนะมีไว้ติดบ้านนะสักเล่มหนึ่งก็ สามารถที่จะ แอดไลน์นะครับนะเข้ามาพูดคุยกันนะครับนะเป็น ไลน์ของผมเป็น ไอ ดี ไลน์เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะพิมพ์คำว่า B B ตัวใหญ่นะครับนะ พิมพ์คำว่า B แล้วก็ I G นะ B I G แล้วก็ O N E นะ ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้านะครับ Big One เก้าเก้า ว่ากันง่ายๆนะครับนะ หรือหากท่านไหนครับจดไม่ทันนะครับนะ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่หน้าปกนะครับนะผมก็จะพิมพ์ ไอ ดี เอาไว้แล้วก็จะเป็น เบอร์โทรเอาไว้นะครับนะ ก็อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดว่า สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับพูดคุยกันได้ก็ กดเข้ามาได้ทุกวันนะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ก็ยกหูกันเข้ามาได้ทุกวันนะครับนะก็ด้วยความยินดีนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็นะครับนะจะไม่เกินมากนะครับนะ สำหรับนะครับคลิปนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนิดหน่อยนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดนะครับนะด้ามไม้ฝักไม้นะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็แม้ที่รัดนะครับจะเป็นแหมที่ทำขึ้นมาทีหลังนะก็เนื่องจากว่า จริงๆก็ทำมาตั้งแต่เจ้าของเดิมเขาได้แหละนะครับนะ ก็เนื่องจากว่ามีดทุกเล่มนั้นผมก็ได้ เขาเรียกว่าสอบถามประวัติทุกเล่มนะครับนะที่สำคัญมีดทุกเล่มนั้นจะมาดีมากนะครับนะเป็นมีที่มาที่ไปอย่างดีมากนะ ถ้าเขาไม่ทำหวายรัดเอาไว้นะครับก็ จะทำให้ฝักนั้นเสียหายนะ นะครับนะฝักเก่าเรียกว่า หวายเก่านะครับนะมันผุนะ ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับนะ ก็เลย เขาทำหวายนะครับนะรัดแหม รัดฝักขึ้นมาใหม่นะเป็นแหม รัดขึ้นมาใหม่นะครับนะ ก็ตามที่ท่านได้เห็นอยู่นะครับนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีดนะก็นะครับนะ เมื่อเราดูจากภายนอกนะครับแล้วก็ไปพิจารณาถึงความภายในนะ ถึงความเป็นจริงว่ากันง่ายนะครับนะ ก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนไปนะครับก็สามหลักใหญ่ๆก็อย่าพลาดนะครับนะ ให้พิจารณาในเรื่องของความเก่านะครับนะความเป็นธรรมชาตินะ ดูจากไม้นะครับนะจากไม้นะคือฝักนั่นแหละนะครับนะ ในรอยรัดนะครับนะหวายเก่าก็ยังเห็นอยู่นะครับยังมีอยู่นะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนะก็ <coughs> ทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่ว่า เมื่อสิ่งเหล่านี้ไปอยู่ในมือใครนะครับก็ทุกคนนะครับก็จะ มีความรักนะครับมีความหวงแหนนะ ก็อยากจะทำให้ดีนะครับนะให้แน่นหนาที่สุดนั่นแหละนะครับนะ บางท่านก็ไป ทำแม้รัดใหม่นะครับเป็นใช้ทองคำเลยนะ หรือใช้เป็นเงินแท้ๆเลยนะครับนะหรือว่าก็เป็นนาคแท้ๆเลยอะไรประมาณนี้นะ อ่าก็นักเขามีความรักความชอบความศรัทธานะครับก็ไม่ได้ผิดตรงไหนนะครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็ เมื่อเขามีแล้วเขาอยากจะเชิดชูครูบาอาจารย์นะ อ่าไป ทำให้ดูดีนะครับนะ ให้สวยงามนะก็เยอะนะครับนะลูกค้า ที่เช่าบูชาผมไปเวลาเขาทำเสร็จเขาก็ส่งมาให้ผมดูนะเรียกว่าจำไม่ได้เลยนะครับนะ ทำเป็นทองคำนะครับนะฝักเป็นทองคำก็มีนะ ก็คือลูกค้าบางท่านนี่เขา ไปห้ามกันไม่ได้นะครับก็เนื่องจากว่าเขามีความรักความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะ เมื่อเขาได้ไปแล้วเขาก็อยากจะเชิดชูบูชานะครับนะ ทำทุกอย่างนะครับนะ ให้ดีให้สวยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่า คนที่รักจริงๆคนที่เขามีความศรัทธาจริงๆอะนะเหมือนบางคนที่เขาศรัทธารถเขารักรถนี่แหละนะ เวลาออกรถนะครับบางคนก็ก่อนออกก็ สั่งทางโชว์รูมนะครับนะตกแต่งให้เข้ามาอย่างดีนะครับนะ อ่าก็คือเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับหากท่าน อ่าไหนที่มีความรักนะครับน่าจะเป็นรถเป็น เครื่องรางต่างๆนะครับก็ไม่ได้ผิดตรงไหนนะไม่ได้ผิดตรงไหนนะครับนะ อ่าก็แต่เวลาผมไปหามาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกสภาพเดิมๆนะ อ่าดูของเดิมๆมานะครับนะส่วนท่านบูชาไปแล้วนะครับท่านจะไป ปรับแต่งนะครับนะแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็มันไม่ได้ผิดตรงไหนหรอกนะครับนะ อ่าก็ ความรักความศรัทธาของคนนั้นก็คือไม่เท่ากันนะ ที่สำคัญกำลังนะครับนะ ปัจจัยอะไรต่างๆพวกนี้ก็เขาไม่ได้เดือดร้อนตรงไหนนะครับก็อยากจะ <coughs> ทำให้ เขาเรียกว่ามีความเข้มขลังมากขึ้นนะครับมีความงดงามมากขึ้นอันนั้นก็อยู่ที่ บุคคลนะครับนะอยู่ที่แต่ละท่านนะครับไม่ได้ผิดตรงไหนเลยนะ เอาละครับก็นะครับมาดูตรงมีดนิดหนึ่งนะครับนะผมก็พูดไปเรื่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมจะพูดอะไรยังไงก็ช่างนะครับแต่อยากให้ท่านผู้ชมก็คือโฟกัสไปที่ตัวมีดนะ ตัวมีดจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะครับนะความใช่ไม่ใช่ได้ดีที่สุดนะครับคงไม่ใช่คนพูดนะ เพราะคนพูดนะครับต่อให้พูดดีแค่ไหนอย่างไรนะครับนะบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะครับนะ ไม่ต้องไปสนใจคนพูดมากนะครับนะก็ให้โฟกัสไปที่ของนะครับเป็นหลักเลยนะ อ่านะครับนะของที่อยู่หน้าจอนะครับนะจะบ่งบอกนะครับนะความใช่ไม่ใช่ได้ดีที่สุดนะ อ่าถ้าของไม่ดีไม่ใช่นะครับต่อให้คนพูดดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ดีเหมือนเดิมมาแหละนะ อ่านะครับนะเป็นนั้นว่าถ้าหากเราต้องการของดีของใช่นะครับก็ อย่าไปสนใจคนพูดนะครับนะจริงๆของที่ดีนี่ต่อให้ไปอยู่ในมือยาจกนะครับนะ อ่าก็ให้ท่านเชื่อว่ามันเป็นของดีนะ อ่าที่ไหนก็เช่าได้หมดนะครับที่ไหนก็เช่าได้หมดก็ไม่จำเป็นจะต้อง อ่าว่าของสิ่งนั้นไปอยู่ที่ใครนะครับนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ไม่ว่าของจะอยู่ที่ไหนนะครับขอให้เป็นของใช่นะครับนะก็สามารถที่จะ เช่าหาบูชาได้เลยนะ อ่านะครับนะก็เรียนขั้นตรงๆแบบนี้นะ อ่านะครับนะ อ่าผมก็เช่นเดียวกันนะครับนะผมไม่ได้เลือกคนนะ อ่าเพราะนั้นเวลาหาสิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้ไปหาที่เซียนที่ไหนหรอกนะ อ่าผมจะเป็นคนไปดูเองที่บ้านนะครับนะ อ่าดูแล้วนะครับใช่ค่อยว่ากันนะครับแต่ดูแล้วไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลานะ อ่านะครับเราเป็นผู้ดูและก็ตัดสินใจนะครับนะไม่ใช่ผู้ขายนะ อ่าผู้ขายเขามีหน้าที่คือเสนอขายนะครับนะก็มีหน้าที่ที่จะ บอกคนทั่วไปนั่นแหละนะครับนะแต่เราจะต้องเป็นคนที่ ดูแล้วตัดสินใจเองนะครับนะ อ่าที่สำคัญเวลาตัดสินใจไปแล้วนะครับก็ผมผมเรียนตรงๆนะผมก็พูดบ่อยๆนะครับนะ อ่าเมื่อตัดสินใจแล้วไม่จำเป็นนะครับต้องไปปรึกษาใครจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับเป็นดาบสองคมนะหากท่านท่านไปปรึกษาคนที่ ผิดคนนะนะครับนะไปปรึกษาคนผิดคนนะ อ่าก็คือบางคนก็รู้ยังไม่ลึกไม่จริงไม่กว้างว่ากันง่ายนะ อันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียโอกาสนะครับนะแทนที่จะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครองก็อาจจะต้องสูญเสียของดีไปว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็ต้องเรียนทุกท่านไว้ตรงๆแบบนี้นะ อ่านะครับไม่ได้ห้ามนะครับไปปรึกษาได้แต่สิ่งที่ดีที่สุดนะผมผมเรียนตรงๆนะ อ่าหากยังไม่เชื่อมั่นนะครับในตัวตัวเองเนี่ยนะครับนะยังไม่ศรัทธาในตัวเองเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเช่าที่ไหนนะ อย่าเพิ่งไปเช่าที่ไหนเลยนะครับนะ อ่าที่พูดอย่างนี้ก็ต้องการที่ให้ เขาเรียกว่าคนที่เป็นนั่นแหละนะครับนะก่อนเช่าหาบูชานะ อ่าพอเช่าไปแล้วก็เหมือนได้เปล่านะครับนะนะอันนี้เป็นเป็นจริงๆเลยนะครับนะก็ขออนุญาตนะครับนะพูดตรงนี้นิดนึงนะ นี่ก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะเป็นมีดด้าม ไม้ฝักไม้นะครับนะการตอกลายน่องสิงนะด้ามไม้ฝักไม้ตอกลายน่องสิงนะครับน่องสิงแบบโบราณนะ นี่นะครับนะเป็น ในยุคโบราณจริงๆสำหรับเป็นนี้นะครับนะตอกย้ำนะครับนะเรียนนะครับนะ อ่าก็คือมีดทุกเล่มนั้นก็เป็นมีดบ้านๆนะครับนะ อ่าเป็นมีดได้มาจากคนบ้านๆนะครับเป็นมีดที่ตกทอดกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะ อ่าก็มีดทุกเล่มเลยนะครับนะเป็น มีดที่ หาได้มาจากบ้านๆนะครับนะ อ่าก็มันจะอยู่ที่ไหนอะไรก็ช่างเถอะนะครับนะ หน้าที่ของ เราก็คือ ดูนะครับนะใช่แล้วค่อยตัดสินใจนะหากดูแล้วไม่ใช่ก็อย่าไปเสียเวลานะครับนะอย่าไปเสียเวลานะครับเรียนตรงๆอย่างนี้นะ อ่าเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดอยู่ที่สิบสามกับยี่สิบสี่วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านนั้นเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับนะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะหรือกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่นะครับนะขึ้นอาจะได้เด้งไปหาท่านนะครับ ที่สำคัญนั้นจะทำให้ท่านนั้นได้รับการ รับชมนะครับนะอย่างต่อเนื่องนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ก็ มีมีดหลวงพ่อเดิมหลากหลายยุคนะครับนะ อาจจะเป็นมีดยุคต้นของท่านก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางนะครับของท่านก็ดีหรือจะเป็นมีดยุคปลายของท่านก็ดีนะครับก็ได้นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อย่างต่อเนื่องนะครับนะเพราะนั้นก็อยากให้ กดกระดิ่งนะครับนะเอาไว้นะ อ่าก็ อาจจะได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ